โทษทีผมเกินพี่ไปหากระสุนไม้ผมไปถาตันะแบบผมว่าผมน่าจะได้หนึ่งคิวเหมือนสวยกูได้ยิงกูได้ดังทำแด้วมีได้ทั้งสองโอ้รถแตกรถแตกมาจากพักเกอร์มีโอ้โหรถแตกรถแตกบังไว้บังไว้

ม,มาแล้วม,มาแล้วเก็บหมดแล้ครับคนดีทำไมหรอเดี๋ยวนะครัคุณพี่หายจิ้มหายเหี้มันม